คือคนเป็นรัฐมนตรีเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยมันก็มีแบบนี้แหละ ว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีเงินประเภทนี้เข้ามานี่คือพูดกันในแวดวงทางการเมืองทั่วไปนะแต่เอาหลักฐานมาพูดไม่มีหรอกนะเพราะว่าเวลาเขาให้กัน
ครับ มันนี่ใบเสร็จอะนะ
เราก็ไม่ได้ไปเห็นหรือว่าไปอะไรแล้วใบเสร็จก็ไม่มี
ครับ
คือมันมีความเป็นไปได้สูงถ้าเราวิเคราะห์จากโครงสร้างการเมืองไทยแล้วก็วิเคราะห์ถึงเรื่องของการ อะไรวัฒนธรรมการทุจริตในประเทศไทยเนี่ยไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ย
อืม
มีความเป็นจริงที่อาจจะเกิดขึ้นนะแล้วทีนี้เนี่ยพอรู้ว่ามันเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยากจะมาพูดไงพูดรับ
ครับ ครับ
ว่าเนี่ย รัฐมนตรีบางคนก็รับตัวเองไม่รับนะ
ครับ
มันทำให้ตัวเองเนี่ยมันดูดี ขึ้นมาแต่ทีนี้พอพูดในสภาไอ้ประเด็นนี้ถ้าเราพูดกันเฉยๆไม่พูดกลางสภาเนี่ยก็พูดกันได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าพอพูดกลางสภาปั๊บเนี่ยมันก็ต้องถูกจี้ คุณมีอำนาจหน้าที่ด้วยเนี่ย แต่ได้ข่าวว่าเขาจะตั้งปลัดใช่ไหมในการที่จะเข้าไปตรวจสอบ
สอบเรื่องนี้
นะเรื่องนี้ก็ต้องดูว่าตั้งไปแล้วเนี่ยก็ฝากนักข่าวตามเลย
อา
ว่าตั้งไปแล้วเนี่ยไปถึงไหนแล้วเพราะว่าถ้าขนาดคนมาเสนอให้โดยตรงเนี่ยก็แปลว่ามันจะต้องสามารถที่จะสืบสาวเส้นทาง
อืม
ว่ามีความเกี่ยวข้องกับใครบ้าง